สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแสนแซ่บ Channel นะคะ วันนี้เสนอเมนูต้มมะระยัดไส้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลุยกันเลย เรามาดูส่วนผสมก่อนเลยนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะก็เป็นหมูบดนะคะ หรือหมูสับนะคะ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นสดค่ะ มะระของเราค่ะวันนี้ก็ควักไส้ออกนะคะ ให้เรียบร้อย ก็ใช้ประมาณหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม รากผักชีนะคะ กระเทียม แล้วก็เม็ดพริกไทยค่ะ สามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำค่ะ ตำเข้าเข้ากันเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปหมักหมู ก็จะมีรสดีหมูนะคะ เกลือค่ะ เกลือเดี๋ยวเราจะไปล้างมะระค่ะ เพื่อลดความขมนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ อันนี้ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้ทำต้มมะระยัดไส้วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างมะระก่อนเลยค่ะ อันนี้มะระนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะโรยเกลือลงไปค่ะ มะระก็เลือกผิวด้านนอกที่มันตาแบบลึกๆหน่อยนะคะ จะได้ไม่ขมมาก และเราก็จะขยำเกลือนะคะ ให้ทั่วมะระเลยค่ะ ขยำเพราะว่าเกลือนะคะ จะช่วยลดความขม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการลดไม่ให้มะระขมของเรานะคะ จะใครไม่มีเกลือเม็ดเล็กก็ใช้เกลือเม็ดใหญ่ได้นะคะ เราก็จะถูให้ทั่วเลยค่ะของมะระ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพักแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ อันนี้ค่ะก็คือพริกไทยเม็ดกระเทียมรากผักชีนะคะ ตำเรียบร้อยแล้วก็โขลกใส่ลงไปในหมูได้เลย เดี๋ยวขอขยับที่ผสมหน่อยนะคะ มันเล็กเกินไปหน่อย <laughs> ค่ะ จะได้เห็นเห็นค่ะ และทีนี้นะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นสดนะคะ วุ้นเส้นสดของเรานะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดให้มีเส้นขนาดเล็กนะคะ ก็ปริมาณก็ให้พอดีพอดีกับหมูค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะขยำ และเราก็จะขยำส่วนผสมนะคะ ตัวหมักหมูนะคะ ให้เข้ากันได้เลย วิธีหมักหมูก็มีเท่านี้ค่ะ รับรองนะคะ ได้รสชาติความอร่อยแน่นอน ค่ะ ทีนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะระที่เราขยำเกลือนะคะ ตัวนี้ลงไปต้มค่ะ เราจะใช้เวลาต้มไม่นานค่ะ มะระตอนนี้ก็คือยังมีเกลือติดอยู่นะคะ เราจะใช้เวลาต้มหนึ่งนาทีพอค่ะ เพื่อลดความขมแค่นั้น ก่อนจะไปประกอบอาหาร ทีนี้ยังไงมะระก็ไม่ขมแน่นอนค่ะ ค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ตักมะระขึ้นพักได้เลย ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็มะระของเราได้แล้ว ทีนี้เราจะเอาหมูหมักของเรานะคะ ยัดลงไปค่ะ เราก็ทำการยัดลงไปในของมะระได้เลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ ยัดให้เต็มเลยนะคะ ส่วนหมูที่เหลือนะคะ มันเหลือใช่ไหมคะ เราก็จะไปปั้นเป็นก้อนๆค่ะ ใส่ในน้ำซุปของเรา ทีนี้ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ เราจะต้มน้ำซุปของเราแล้วค่ะ เราก็ใส่มะระลงไป ต้มจืดมะระยัดไส้นะคะ วิธีการทำเลยนะคะ น้ำต้องใสค่ะ จะไม่ขุ่นเด็ดขาดเลยนะคะ ทีนี้เราจะไม่ปิดฝานะคะ เวลาทำอะไร ทีนี้เราก็จะปั้นหมูส่วนที่เหลือลงไป ขั้นตอนการต้มมะระ หนึ่ง ไม่ปิดฝา สอง ต้มไฟอ่อนนะคะ ปรุงรสค่ะ รสดีหมู สอง ช้อนชาค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้เดือดนะคะ ถ้าส่วนไหนมีฟองนะคะ เราก็จะตักฟองออก ฟองจะทำให้น้ำซุปของเรานะคะขุ่นได้ เราก็ต้องตักออกให้หมดนะคะ ทีนี้เราก็จะคอยดูว่า มะระเป็นยังไงสุกไหมคะ อะไรอย่างนี้ หรือหมูข้างในสุกไหมนะคะ ทีนี้พอมันเริ่มเดือดเราก็ต้องช้อนฟองฟองออกนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยค่ะ วิธีง่ายๆคือตักเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็ตักทีเดียวเลยค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็คอยเช็คนะคะมะระ แล้วก็คอยเช็คหมูด้านในนะคะ เพราะว่าด้านในมีหมู เผื่อหมูด้านในไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักขึ้นฉ่ายได้เลย หรือตั้งโอ่นะคะ เราก็ใส่ปิดท้าย ในการต้มนะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนๆเนาะ น้ำของเราจะได้ใสเห็นไหมคะ น้ำใสมากๆเลย แค่นี้เองค่ะ เราก็จุ่มๆให้ขึ้นฉ่ายของเรานะคะ สุก แล้วก็ให้เดือดอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ น้ำใสมาก แค่นี้เองค่ะ การทำต้มมะระยัดไส้หมูนะคะ ก็เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ